สบายดีทุกคน ทุกหม่องทุกบ่อน ตอนนี้ก็ประมาณสี่โมงกับสี่สิบเก้านาทีทุกคน มื้อนี้ก็นาตาลีสิพาไปเอาผักขะแยงอยู่พูนบูป่าลงไปเอาหน้าทุ่งพูนเห็นผักขะแยงหลายทุกคน สิพาไปเบิ่ง ผักขะแยง มื้อนี้ก็วันอาทิตย์วันที่ยี่สิบเจ็ดเนาะทุกคน ครึ้มฝนพายุเข้าเบิดมื้อเบิดคืนเบิดมื้อเว็น อันหลังจากที่ฝนตกลิ้นเบิดมื้อเบิดคืนนาตาลีก็มันเอื้อนเฮาก็ย่างทุกคน หาทางไปทางมาได้บัดนี้นะ กล้องก็อยากใส่เนอะกำลังง่วงหน้าง่วง ง่วงหลังกำลังหาทางย่างอยู่ สิพาไปเอาผักขะแยงทุกคน เห็นมันหลายนะสะออนอย่ามันเก่ก่อน พาจะไปบุป่าคักแท้บัดนี้ น้ำก็เกาะเอาลงไป ป้าน้ำ มาบ่ถึกหม่องเลยนี่ ค่ำนะทุกคน มันคือไปค่ำแท้วะ ครับจะไปเว้นฝนประตกคันนี้อะไรก็ได้ ก็เลยมาค่ำ ค่ำก็สร้างโอ๊ย ค่ำก็สร้างดอก อดเอา อ้าถั่วน้ำเกาะเสืออึตะผึกอึตะโคลนอยู่ เห็นผักกระแยงหลายทุกคนสะอ่อนนะ เอามาไว้ ถือว่ามีแนวใส่ แม่คุณแม่ <coughs> เพิ่นอยากใส่หมกปลาซิวแกงหน่อไม้เนาะทุกคน ก็ออกมาแต่เว้นเติบมาแล้วพามายืนลงคลิปอยู่หันทุกคน เพื่อสิโหลดคลิปแล้วอัปโหลดคลิปแล้วก็มาขันโฆษณามาอัน ทำหน้าปกมาแต่งหน้าปกก็หึงเติบ เพื่อที่ได้เข้าป่า ขอบคุณคุณไลเดอร์เอฟพีทุกคนทุกหม่องทุกบอนที่ติดตามที่ส้ม นาตาลี ที่ว่าบ่ขามโฆษณานะทุกคนที่ว่าดูย้อนหลังที่ว่าเปิดทีมป้าไว้ขอให้ร่ำให้รวยขึ้นมีเกินเด้ออวยพรให้ทุกคน สุขภาพแข็งแรงร่ำรวย ถ้าใครอยากให้นาตาลีอวยพรให้ คอมเมนต์มาเด้อสิอวยพรกลับคืน ถ้าใครยังบ่ติดตามก็ติดตามเลยเด้อดูไปก่อนก็ได้แต่ว่าดูแต่ยังบ่ได้ติดตามเนาะ ติดตามเลยเด้อเอ้ยน้ำน้ำ บ่ได้พาไปยังทุกคน พาไปเอาผักขะแยงเด้อทุกคนอย่าว่าจันว่าซี่ได้เพราะเห็นมันลายสะอ่อนพุทั้งพุ่นแหละ เข้าป่าลึกๆพุ่นแหละ ไอ้ยังมันดำๆทางหนานะ <laughs> โต มันขึ้นมันสีดำๆทุกคน โอ้ยโอ้ย ที่ทายให้เบิ่งนั่นอยู่กลางป่าทุกคน กับบรรยากาศฝนตกลิ้น เข้าป่าเทผัดมั่วๆทุกคนมันบ่ บ่แจ่มนะโก้งมันบ่มีแสงเด้ <coughs> ยังไกลเติบได้เพื่อสิฮอด โอ๊ยโอ๊ย ป่าถ้าปะทุกเนาะทุกคน คือหกคือมืดใช่ปะ ทุกคนเป็นวิววิวเด้อบัดนี้นะเข้าป่าลึกเข้าลึกเข้ามาเป็นที่วิววิวทุกคน โอ้ยอะไรกับโพดโพ กระเทินไปแล้วก็ไปซะเป็นวิววิวเป็นแบบ ไปยุงครบยุงครบ เป็นแบบง่วงหน้าง่วงหลังทุกคนบัดนี้ อย่าปาก บ่อนในป่าไม้ตึบหญ้าคือบ่เกิดทุนเพราะมันห่ม วันนี้พา เอฟ ซี มาบูป่าตอนค่ำนะทุกคนเด้อ บ่อนนี้แจ้งนี่จักหน่อย เสียงหยังเนาะบ่นี้ แนมไปเห็นแต่อันนั้นทุกคน อันศาลเขาเจ้าอัน เฮ็ดไว้ในอันในหอในนาเขาเจ้าพุทธผู้ทางทางหน้าพู้น สองอันอยู่ในป่าเฮาบ่ แนมเห็นซื่อๆบ่เข้าไปใกล้ดอก ศาลก็คืออันบ่อน หอนาเขาเจ้า มาหม้องนี้แจ้งแน่ทุกคนมันบ่มีต้นไม้เด้ มาหม้องเก่าเราเคยมาได้เด้ อืม คือมาเงียบแท้ทุกคน มีแต่เสียงนกฮ้อง นาทีหลายบ่ว่ากันเด้อทุกคนถ้าถ่าย พาย่างชมป่า เสียงนกฮ้องแซวๆอยู่ ฮะทุกคนเสียงลมอื้อๆลมคือมาแฮงมาหนึ่งบาดเดียวซะบัดนี้ แต่แม่นผู้อันอันนั้นแน่นะสิยันพายกระตาแล่นทุกคนอ๋ออย่าพามาดึงกระตาไว้นะ อื้อหือทุกคน ไม่ของกระตานะ เสียงไม้ เสียงงาไม้ เสียงน้ำย่อยแซวๆยังไกลก็ยังบ่ไกลทุกคน สิฮอดแล้วล่ะ ตรงนี้เสียงลมนะพู มาอยู่ป่าก็เว้าคนเดียวทุกคนนี่แหละชีวิตชีวิต YouTube หมุนป่าหมุนดง สร้างบ่พ้อเห็ดปวกเนาะทุกคน เอาเอาเอา ป่าก็หกหก โอ้ยโอ้ยโอ้ย นาตาลีกับพระเลยทุกคนพม่าผู้เดียวมันเด้ มันก็ เสียงลมเสียงแรงพัดวือๆอยู่เนาะเฮาก็ จักทางใด หมอช่อนทุกคนอดใจรอ ป่าผักกะแยงหลายหลายอย่าพาเลื่อนผ่านเด้ออย่าพาหนีป่านางเด้อ เปียกเบิดทุกคนบุป่า น้ำย่อย อืม อืม โอ้ยโอ้ย มีแต่ป่าทุกคนเด้อ มาบุป่าบุดงได้มาเลยนะ บุคักบุแหน่ดี ยุงกับพ่อยุง โอ้ย คือจะมางวกหน้างวกหลังแท้น้อบัดนี้น้อ ยุงก็กินโอ้ย ยังอดเอาทุกคน นาตาลีว่าเข้าป่าก็ใครก็ลงน้ำอยู่นะทุกคน ลงน้ำเขายังแนมบ่เห็นได้เขาเข้าป่ายังแนมเห็น สิฮอดแล้วทุกคน ทางใดแล้วบัดนี้ ฮาดเชียงลมทุกคน มาพ่อเครือใหญ่เครือไม้หยังนี่ ไปทางใดบัดนี้ ทางนี้บ่ โอ้คือหกแท้ เป็นทุกตาเฮาโกอีกแล้ว เอาเลย ชอบปัดโกขักแท้นะ แห่งผ้านี่ ฮอดแล้วทุกคนหั่นดิ หากได้บุป่านะเพื่อสิฮอดทุกคนเลย <coughs> แต่ไผบ่เที่ยงยันแล่นอยู่ มันมืดได้ป่าเฮามานะ เบิ่งแน่ปลาปลากระแยงนะทุกคน พูแม่นเบิดอันนี้นะพี่ พู แม่นเบิดทุกคนนี่นะพู ทั้งเทิงน่ะก็แม่นผู้ตัวนั้นนะ ไปยุงปัดกินแล้วบัดนี้นาตาลีสีล่าวทุกคนมันจังไวเนาะ ล่าวเอาเลยแหละ ใส่ละกระตานะ ของมันนี่แล้วจะมาใส่ เอา แต่ละมือแต่ละเว้นน่ะลงแต่กี่ตบในนางนะทุกคน ไม่ได้อยู่ เป็นผันออกภายในได้ลงขี้ตม หาอยู่หากินทุกคนไม่ได้อยู่ไม่ได้เศร้า โอ้ย โพดโพผักขะแยง ไปขายคือสิคักทุกคน พูด อือฮึ คุณอะเต็มกำเต็มกำ เอ๊ะ พ่อน้ำทุกคน น้ำยาหยุกยาอันนี้ บ้านเอิญยาพี่หมอก ปลาบ่ มันหอม เอาไปไว้ใส่ ต้มใส่แกง เอาแล้วเหยียบน้ำไปเลย นี่ กำหนึ่ง พอทุกคนเลย เห็นนะในกระตาหนึ่งเลย มาล้างคนได้มันนี่ น้ำก็ใสใสได้ จะล้างกระตาเด้ ล้างผักขะแยงจะว่าดี โอ้ยบ่ล้างดอก ขอบุญขอบคุณหลายๆเด้อ เอฟ ซี ทุกคนที่เบิ่งที่ชมนาตาลี เมื่อยเด้ แต่ต้นจนจบที่นำเบิ่งนำชม แต่ต้นจนปลาย แต่ต้นจนฮอดปลายฉันจะเว้าคือต้นไม้เนาะ ที่เบิ่งที่ชมที่บ่ข้ามโฆษณา ที่เปิดถิ่มป้าไว้ที่ดูย้อนหลังตลอดเบิดทุกคน ขอให้สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเบิดทุกคนเด้อ นาตาลีสิพากไปนำหน้าจอนำลมน้ำแรงให้ฮอดให้ถึง ที่คนที่ว่า อีดูสงสารนาตาลีที่เบิ่งที่ซุมนาตาลีนะ ให้สุขภาพแข็งแรงให้อยู่ดีมีแฮงให้มีพอเพียงพออยู่พอกินเงินและนองทองไหลมา สบายดีไปเลย <laughs> นั่งเมื่อย สบายดีสวัสดีค่ะผักขะแยงก็ได้เต็มกระตาทุกคน พูด เต็มกระตาหยะเลย ทุกคน ได้ผักขะแยงแล้ว <laughs> ว่าไป ได้ผักขะแยงแล้วฝนปัดตกทุกคนมานี่จะมาข้างเธอเลย โอ้ยมาข้างเธอเลยอยู่ป่ามานี่ อะไรกะคักแท้ๆ ไปทางใดดีบัดนี้ ฝนก็แห้งแห้งเลยทุกคน ยืนในห่มไม้ ท้องฟ้าก็มืดกุบมืดกอกมันแดดมันมัน มันมีแต่ฝนทุกคนบ่มีแสงตะเวน โอ๊ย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  โพดโพฝนตกทุกคน